สวัสดีค่ะพวกเรามาจากคณะบริหารธุรกิจสาขาโลจิสติกส์ห้อง
สวัสดีค่ะ
เอ็น หนึ่ง เอ็น ค่ะ
ดิฉันนางสาวอรวรรณจันแก้ว
และดิฉันนางสาววรรณสามีเลี่ยม
และทีมงานเบื้องหลังนางสาว อนัญญารัตนวงศ์และนางสาวนิชาพัฒน์ข้องนอก วันนี้เรามาทำอะไรคะ
วันนี้เรามาสอบถามข้อมูลความเป็นมาของบุญเบิกบ้านของบ้านต้นค่ะ เรามาพบกับคุณตาอุบลค่ะ
ไปกันเลย
เออ
สวัสดีจ้าวันนี้พวกเฮาสิมาสัมภาษณ์คุณตาเรื่องบุญเบิกบ้านของบ้านโตน
เออ
อำเภอพายืนแม่นบ่คุณตา
แม่นแม่นขอนแก่น
จ้า อย่างแรกอยากถามคุณตาว่าบ้านนี้เฮ็ดบุญเบิกบ้านมื้อใดจ้าเวลาใดจั่งซี้
เวลาปีถ้าเขาปีใหม่ปีใหม่เริ่มปีใหม่เฮาสิเอาบุญเบิกบ้านเอาอ่ามันสิมีเมียงมีหมากมีหยิบเมียงหยิบหมาก
วันที่หนึ่งปีใหม่
แล้วก็เอิ้นแม่ออกแม่เตือนมาหยิบเมียงหยิบหมากผู้เฒ่าผู้สูงผู้แก่มาหยิบเมียงหยิบหมากแล้วก็ ตอนกลางคืนมาก็มีการสวดมนต์ อันสวดมนต์แล้วมื้อเช้ามากก็มีการมาสันจังหันสันจังหันอยู่สวดเฮ็ดธงเฮ็ดธงสามเหลี่ยมเนี่ยน่ะแล้วก็เอาอ่าเข่าตอกตอกน้ำเชียงอยู่เชียงกินมาใส่มาถอยแล้วมาสวดธงสวดมนต์แล้วก็สวดธงแล้วก็เอาเอาเอาอันธงสามเหลี่ยมเนี่ยไปโพดไม่สิเริ่มต่อปีปีปีนี้สิหมดปีหน้าสิไปไหมเสียคือการเป็นการส่งส่งปีเก่า
เฮ็ดทุ่งเฮ็ดทุ่ง วันที่หนึ่งปีใหม่เลย ต้อนรับปีใหม่
ต้อนรับปีใหม่แบงจ้ะจะเป็นเดือนมกรา มกราต้นปลายปลายปีต้นปี
อืม
ต้นปีมกรา ตันท่านว่าปลายปีช่วงคือส่งปีเก่าไปต้อนรับปีใหม่คือเป็นบุญเบิกบ้าน
อ่าคุณตาที่มาของบุญเบิกบานมาแต่ไสจ้ะ
มาจากโบราณเพิ่นพาเฮ็ดมาเอาความชั่วหนีไปจากปีมะปีเก่าเอาความเอาความดีปีใหม่เข้ามาเพิ่นเลยแต่งตั้งเอาบุญเบิกบ้าน เบิกเอาความชั่วความชั่วที่มันบ่ดีบ่งามให้ไปนำปีเก่าหมายเฮาก็ต้อนรับปีใหม่ ให้ได้ความดีความงามมาอยู่เย็นเป็นสุขหายโรคหายโศกหายภัยเพิ่นเฮ็ดมาแต่พอละแม่ ว่าแม่นเฮาก็มาเฮ็ดเอาใหม่ๆนี่ ให้ความอยู่เย็นเป็นสุขมาหาให้ความสุขความอยู่เย็นเป็นสุขมาอยู่นำลูกนำหลานความปีใหม่ปีเก่าให้มันหายไปนำของบ่ดีไปนำอ่าปีไปไปนำปีเก่าไปนำช่วงที่เฮาเฮ็ดนี่เฮาหาช่วงมาเฮ็ดนี่
เรื่องบุญเบิกบ้านของเฮานี่คุณตาเฮาต้องเตรียมอิหยังไปแหน่จ้ะเฮาเฮ็ดอยู่วัดแม่นบ่จ้ะ
แม่นเฮ็ดอยู่วัดเฮ็ดถ้าถ้าจังบ้านเฮาสิเฮ็ดอยู่วัดจังบ้านอื่นเพิ่นบ่เฮ็ดวัดเพิ่นสิเฮ็ดตามชุมชนศาลากลางบ้านเพิ่นน่ะ
โอ้
บ้านน้อยๆบ้านเฮานี่สิเฮ็ดวัดเฮ็ดโบสถ์นี่โบสถ์วัดเก่าเฮานี่ของบ้านเฮาดี
โบสถ์วัดศรีจันทร์
ของแต่ว่าบ้านอื่นเพิ่นสิเพิ่นสิบ่เฮ็ดเพิ่นบ่มีวัดจังซี่เพิ่นสิเฮ็ดอยู่นำศาลากลางบ้านจังเหมือนโรงกลางสิเพิ่นสิเฮ็ดอยู่ตามศาลากลางบ้านเพิ่นเหมือนโรงเก่าจังซี่ เพิ่นสิบ่ไปเฮ็ดวัดคือของเฮาของเฮานี่สิเฮ็ดอยู่กับวัดเลยนี่ เฮาสิมาเฮ็ดวัดนี่
แล้วเราต้องเตรียมอีหยังไปแหน่คะคุณตา
ยามมื้อเช้ามาเฮาก็เตรียมเป็นตัวไปให้พระฉัน
แล้วก็หยิบธงเอาธง
เออ เฮ็ดกับกับธงที่เฮาเฮ็ดไปส่งนี่ล่ะส่งความบ่ดีบ่งามนี้ล่ะใน
เฮ็ดธงไป ตั้งไว้ให้พระสวดใส่
ในธงหันในธงหันมันสิมีเคียงอยู่ของกินมีหวานมีข้าวมีหยังหมดล่ะในธงนี่ เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดใส่ธงนี่แนวใดบ่ดีบ่งามเฮาก็สิเอาลงใส่ธงนี่
มีขาวดำขาวแดง
บัดนี้ก็เฮาก็พระมาสวดแล้วก็
ขาวขาว
สวดแล้วก็เฮาสิเอาธงความบ่ดีบ่งามนี่ไปนำปีเก่าบัดนี้เฮาก็สวดเพิ่นก็สิสวดต้อนรับปีใหม่ให้ยามคืนเพิ่นสวดมนต์ยามเช้ามาเพิ่นฉันจังหันเฮาก็สิเอาปิ่นโตไปละ ปิ่นโตไปจังหันพระ เหลือนั่นเฮาก็พากันชุมนุมกันกินอยู่หั่นละ
คนพบ
ค่ะสำหรับความเป็นมาของบุญเบิกบ้านของบ้านโต้น
เออ
อำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นของเรานะคะก็เป็นตามที่คุณตาเว้ามา
เออ
พวกหนูก็ขอบคุณคุณตามากๆด้วยค่ะที่ว่าให้สัมภาษณ์ให้ความรู้ความเป็นมาของบุญเบิกบ้านเป็นจั่งใด
เออเอาเออแต่ เอออายุวันนะอายุวันนะลูกหลานเอาเอาบัด
สวัสดีค่ะ
ค่ะนี่คือสถานที่ที่ชาวบ้านนำของมารวมกันมาทำพิธีอยู่ในนี้นะคะ
พอเราทำพิธีกันตรงนี้เสร็จนะคะพี่พลอย แล้วชาวบ้านก็จะเอากระทงที่คุณตาบอกนะคะ กระทงสามเหลี่ยมเอาไปวางไว้ใต้ต้นโพตามวัด ตามไร่นาอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อค่ะ